ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่210เพื่อนกัน มานเป่าไม่ได้มุ่งหน้าไปที่ว่าการมณฑลโดยตรง แต่นางได้นำกระเช้าดอกไม้ไปที่ถนน ซึ่งพวกเขามักจะขายกระเช้าดอกไม้กันก่อน แต่น่าแปลกเด็กๆที่มักจะเคยมาวิ่งเล่นกันอยู่ที่นี่หายตัวไปหมดแล้ว โจลิ่วหลางพี่ชายหกมองไปรอบๆ และพบเจ้าของแผงที่ดูคุ้นเคยและเป็นมิตรกันมาก่อน เพื่อสอบถามบางคำถามกับพวกเขา เจ้าของแผงลอยด้านข้างผู้นั้นเองก็ยังคงประทับใจโจลิ่วหลางพี่ชายหกอยู่เช่นกัน เด็กพวกนี้ยังเป็นเด็กด้วยกันทั้งนั้น แต่พวกเขาเข้าเมืองมาเพื่อทำการค้าขายหลายอย่าง และขายสิ่งที่แตกต่างไปจากแผงขายของของตนเอง แม้ว่าถนนสายนี้มีผู้คนมากมายจนยากจะจดจำ แต่เขายังจำโจลิ่วหลางได้ดีอยู่ เมื่อรู้ว่าพวกเขากำลังหากลุ่มเด็กๆ เขาก็ยิ้มตาหยีแล้วพูดขึ้นว่า สถานการณ์ตอนนี้ใครจะกล้าปล่อยให้ลูกๆของตนเองออกมาวิ่งเล่นกันบ้างเล่า เจ้าไม่เห็นหรอว่าแม้แต่ถังหูลูกก็ยังขายไม่ได้เลย เจ้าของแผงขายของเหลือบมองกระเช้าดอกไม้ในมือของพวกเด็กๆตรงหน้าแล้วยังกล่าวอีกว่า ตอนนี้แม้แต่ขนมยังขายได้ยาก แล้วของที่กินไม่ได้แล้วใช้งานไม่ได้เหล่านี้จะไปขายออกได้อย่างไร ข้าคิดว่าพวกเจ้าประหยัดเวลาแรงงานแล้วก็กลับไปกำจัดวัชพืชในทุ่งนาจะดีกว่า แต่โจลิ่วหลางพี่ชายหกกลับบอกว่าเขาไม่เชื่อในความโชคร้าย คนอื่นไม่รู้แต่พวกเขารู้ดีว่ากระเช้าดอกไม้ของพวกเขานั้นไม่เพียงแต่งดงามดูดีเท่านั้น แต่พวกมันยังมีลูกกวาดอร่อยๆบรรจุอยู่ภายในด้วยนะ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมกระเช้าดอกไม้ของพวกเราถึงได้รับความนิยมมากกว่าดอกไม้ของเจ้าอื่น ถึงขายไม่ค่อยดีแต่สัก 3-4 กระเช้าก็น่าจะขายได้อยู่หรอกใช่ไหม อย่างน้อยก็เพื่อให้คุ้มค่ากับเงินที่ต้องจ่ายค่ามื้ออาหารกลางวันสำหรับพวกเรา ทั้งสี่คนจึงไม่จากไปไหน พากันถือกระเช้าดอกไม้เดินไปตามถนนสายนั้น พอเห็นเด็กๆก็ดีอกดีใจ ทิ้งม่านเป่าแล้ววิ่งผ่านกลุ่มคนเข้าไปหาเด็กๆ ในมือก็ถือกระเช้าดอกไม้ติดไปด้วย แต่ถึงแม้เด็กๆจะมองดูกระเช้าดอกไม้อย่างกระตือรือร้น แต่ผู้ใหญ่ไม่ยอมจ่ายเงินสำหรับกระเช้าดอกไม้เหล่านี้เลย เมื่อกลุ่มของม่านเป่าเดินเร่ขายไปตามท้องถนน พวกเขาขายกระเช้าดอกไม้ไม่ได้เลยแม้แต่กระเช้าเดียว กระทั่งไปจนถึงที่ว่าการมณฑล ทั้งสี่คนต่างมองสบตากัน ต้ายาหลานสาวคนโตจึงพูดขึ้นว่า บางทีเราอาจจะขายกระเช้าดอกไม้ไม่ได้แล้วจริงๆก็ได้ เราเองก็เห็นแล้วว่ากิจการขายขนมต่างๆข้างถนนนั้นขายยากมากเพียงไร ต้าโถหลานชายคนโตก็กล่าวสนับสนุนขึ้นว่า คงเป็นเพราะฝนที่ตกหนักน้ำท่วมจนแต่ละครอบครัวไม่มีเงินน่ะสิ โจลิ่วหลางพี่ชายหกมองดูกระเช้าดอกไม้ในมือแล้วถามว่า เช่นนั้นพวกเราจะทำอย่างไรกันดี เราได้ทำกระเช้าดอกไม้มามากมายเลยนะ ที่สำคัญคือตะกร้าไม้ไผ่สามารถนำกลับไปบ้านรอใช้งานใหม่ได้ แต่ดอกไม้ไม่สามารถทิ้งไว้ค้างคืนเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และความจริงอีกประการที่สำคัญที่สุดในบ้านก็คือ เครื่องใช้ไม้ไผ่ที่บ้านไม่เคยขาดแคลนคงจะเป็นการพยายามมากเกินไปสำหรับพวกเขาที่จะนำตะกร้าไม้ไผ่เล็กๆเหล่านี้กลับบ้านอีกครั้ง เมื่อคิดได้ดังนี้โจลิ่วหลางพี่ชายหกก็ไหลตกลู่ดูเหมือนว่าการค้ากระเช้าดอกไม้ของปีนี้จะทำไม่ได้เสียแล้วล่ะนะ หม่านเป่ายังถอนหายใจแล้วพูดขึ้นว่า ขายไม่ได้ก็มอบให้ผู้อื่นเสียสิ ใครล่ะ เราจะไปหาเหล่าคุณหนูที่เคยซื้อลูกกวาดจากพวกเราเยอะๆและแจกพวกเขาให้หมดเลยตกลงไหม ต้ายาหลานสาวคนโตไม่มีความคิดเห็น โจลิ่วหลางพี่ชายหกนิ่งคิดเกี่ยวกับความคิดเห็นนี้และรู้สึกว่าแจกผู้อื่นไปมันยังดีกว่าทนหนักแบกกลับบ้านไปอีกครั้งมันก็ดีเหมือนกันนะ ดังนั้นทั้งสี่คนจึงออกเดินทางอย่างเชี่ยวชาญตรงไปยังหลังที่ว่าการมณฑลและเคาะประตูบ้าน คนเฝ้าประตูส่งยิ้มทักทายเมื่อเห็นหน้าพวกเขา ท้องฟ้าแจ่มใสขึ้นแล้วข้าเดาว่าพวกเจ้าน่าจะมาในเร็วๆนี้ แล้ววันนี้พวกเจ้าก็มาจริงๆรอก่อนนะข้าจะไปแจ้งข่าวให้ก่อน ฟู่เหวินหยุนทราบข่าวแล้วก็รีบถกกระโปรงวิ่งเข้ามาหาหม่านเป่าทันที นางดึงหม่านเป่าเข้าไปในลานบ้านแล้วถามขึ้นว่า บ้านของเจ้าสบายดีไหม ข้าบอกให้ชิวเย่มองหาพี่น้องของเจ้าที่แผงขายของริมทาง แต่คนที่ตั้งแผงขายของบอกเราว่าครอบครัวของเจ้าไม่มาขายของเลยนะสิ บ้านของข้าสบายดีแต่เพราะฝนตกหนักถนนบนภูเขาสัญจรได้ยากมาก มันเป่ากล่าวต่อไปว่า มันมีดินโคลนที่ไหลลงมาทับถมอยู่บนถนนแล้วก็ยังมีทางน้ำไหลลงมาจากบนภูเขา จนขวางถนนอยู่หลายจุดมากต้องใช้เวลา2 วันกว่าชาวบ้านในหมู่บ้านของเราและหมู่บ้านใกล้เคียงตลอดเส้นระยะเกือบ5 ลี้ที่มาช่วยกันสะสางให้ถนนกลับมาโล่งได้อีกครั้ง ฟู่เหวินหยุนฟังแล้วก็ตกตะลึงร้องถามขึ้นว่า มันอันตรายมากไหม หม่านเป่าพยักหน้าหงึกงักซ้ำๆหลายครั้งแล้วบอกเล่าเกี่ยวกับการถล่มทลายของบ้านใครบางคนในหมู่บ้านของพวกเขา แม้ว่าฟู่เหวินหยุนจะเคยได้ยินถ้อยคำเหล่านี้จากพ่อของตนเองไม่น้อยแล้ว แต่นางยังรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้มันอยู่ห่างไกลจากตัวนางอยู่มาก แต่ในตอนนี้เมื่อนางได้ยินจากปากของหม่านเป่าเล่าให้ฟังว่าเพื่อนบ้านของนางแค่เตะผนังบ้านด้วยเท้าเพียงข้างเดียวบ้านก็พังทลายลงมาได้เลย นางก็รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับนางมาก หม่านเป่าเล่าให้ฟู่เหวินหยุนฟังถึงสิ่งที่หม่านเป่าได้พบเห็นในหมู่บ้านมากมาย และฟู่เหวินหยุนก็ได้บอกเล่าถึงสิ่งที่นางรู้และเห็นในเมืองให้หม่านเป่าฟังด้วย เช่นเดียวกับข่าวลือบางอย่างที่มีแต่คนแวดวงทางการเท่านั้นที่จะรู้ได้ด้วย ในช่วงเวลานี้เจ้าหน้าที่สำคัญของมณฑลหลายคน มักจะมาทานอาหารที่บ้านของพวกเรา ดังนั้นฟู่เหวินหยุนจึงพลอยได้ฟังข่าวหลายๆอย่างไปด้วย แม้ว่านางจะไม่สนใจฟังมากนักแต่อย่างไรก็ยังได้ฟังผ่านหูอยู่ดี แม่ของนางไม่ยอมให้นางเที่ยวออกไปคุยเรื่องซุบซิบอะไรเทือกนี้ และพี่หญิงใหญ่ของนางก็ไม่สนใจเรื่องแบบนี้ด้วย ฟู่เหวินหยุนแค่ต้องการหาเพื่อนคุยสักคนแต่ก็หาใครไม่ได้เลย เมื่อเห็นหม่านเป่าเข้าเท่านั้นแหละ ย่อมมีเรื่องจ้อต่อกันไม่มีสิ้นสุดตามธรรมชาติ พวกของโจลิ่วหลางพี่ชายหกและต้าโถต้ายาไม่ค่อยได้รับเชิญให้ไปที่ลานบ้าน บ่าวรับใช้ก็รีบนำเก้าอี้และตอไม้จากห้องเล็กๆข้างประตูบ้านที่เขาใช้นั่งพักเวลาทำงานเฝ้าประตูออกมาให้ทุกคนได้นั่งพัก จากนั้นเขาก็ปิดประตูและนั่งยองๆลงพูดคุยกับเด็กทั้งสามอย่างสงสัยถึงเรื่องข่าวต่างๆในช่วงนี้ ข้าได้ยินจากพ่อของข้าที่กล่าวว่าขุนนางเจียตูฉี่ผู้ว่าการภูมิภาคเจี้ยนหนานและขุนนางชื่อฉี่ผู้ว่าการเขตอี้โจว ต่างก็ถูกเหล่าขุนนางชั้นสูงจากเมืองหลวงกล่าวตำหนิ และแม้แต่อี้โจวอ๋องก็ถูกกล่าวโทษด้วย ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการบรรเทาภัยพิบัติดังนั้นราชสำนักจึงยังไม่ถามหาความผิดกับพวกเขา แค่รอให้เรื่องนี้จบลงก่อน ข้าเกรงว่าเจ้าหน้าที่ภูมิภาคเจี้ยนหนานนี้คงได้ถูกดาบเล่มใหญ่ตกใส่หัวกันเป็นแถวเป็นแนวแน่นอน ฟู่เหวินหยุนกังวลเล็กน้อยเมื่อกล่าวขึ้นว่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อของข้าจะพลอยโดนไปด้วยหรือเปล่านะสิ หม่านเป่าพูดขึ้นว่า เขื่อนกั้นน้ำในลั่วเจียงของเราไม่ได้พังทลายลงเสียหน่อย จะโทษว่าพ่อของเจ้าไม่ได้ด้วย หากฝนมันตกลงมาอย่างหนักดังนั้นพ่อของเจ้าคงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมล่ะ ฟู่เหวินหยุนรีบกระซิบข้างหูหม่านเป่าขึ้นว่า ฟังจากที่พ่อของข้าพูดน่ะนะ พ่อบอกว่าเราต้องรอดูกันต่อไปก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ หากพวกเราจัดการเรื่องการตั้งถิ่นฐานของประชากรในพื้นที่ปกครองได้ไม่ดี หรือหากว่ามีผู้ลี้ภัยโยกย้ายออกไปจากเขตปกครองของเรา หรือหากว่าประชากรในพื้นที่ล้มตายขึ้นมา เรื่องมันจะร้ายแรงไม่น้อยเช่นกัน แม้ว่าเขื่อนกั้นแม่น้ำลั่วเจียงของเราจะไม่พังทลาย แต่เราก็จะหนีความผิดนี้ไม่พ้นเช่นกันนะสิ หัวใจของหม่านเป่าพลันสั่นไหว และนางก็กระซิบตอบกลับไปที่หูของฟู่เหวินหยุนบ้างว่า ข้ามีวิธีแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะ เจ้ารู้ไหมว่าตราบใดที่ผู้คนไม่หิวจนต้องอดตาย โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาไม่เต็มใจที่จะอพยพหลบหนีออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองกันหรอก แล้วตอนนี้ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ทำให้การเก็บเกี่ยวอาหารในปีนี้ต้องฝืดเคืองอย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นหากผู้คนไม่ถึงขั้นอดตาย ความเสียหายจะไม่รุนแรงมากนัก ที่ว่าการมณฑลควรจะต้องส่งอาหารบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนที่ขาดสนเสบียงอาหารบ้าง ช่วยให้ผู้คนอยู่รอด ไม่มีการตายเกิดขึ้น ไม่มีการอพยพโยกย้ายหลบหนีจากพื้นที่อย่างไรล่ะ เซียนเฉิงรองผู้พิพากษามณฑลเองก็กล่าวเช่นนี้เหมือนกัน แต่พ่อของข้าบอกว่ามันทำได้ยาก เพราะจำนวนของผู้ลี้ภัยที่หลั่งเข้ามาในพื้นที่ปกครองของเรามีเพิ่มขึ้นมาก ที่ว่าการมณฑลของเราจึงต้องเก็บอาหารบรรเทาทุกข์เอาไว้สำหรับพวกเขาด้วย ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะก่อความวุ่นวายขึ้นอย่างแน่นอน แล้วภาษีฤดูใบไม้ร่วงล่ะ ตอนนี้ทุกคนแทบไม่มีแม้แต่อาหารที่ใช้กินประทังชีวิตกันอยู่แล้ว จะมีปัญญาที่ไหนจ่ายภาษีฤดูใบไม้ร่วงได้อีก ทุกคนจะยิ่งทุกข์ยากมากขึ้น ถ้าจัดการเรื่องเหล่านี้ได้ไม่ดี มันจะเกิดเรื่องยุ่งได้จริงๆนะ ฟู่เหวินหยุนนิ่งคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดูเหมือนว่านางไม่เคยคิดไปถึงประเด็นนี้มาก่อนนะ มานเป่าถามนางขึ้นว่า เจ้าอ่านหนังสืออะไรเมื่อเร็วๆนี้ เพราะฝนตกเซียนซึงของเราจึงให้เราอ่านหนังสือประวัติศาสตร์มากมาย และบอกเราเกี่ยวกับเรื่องราวของเขื่อนเฉียนเว่ยด้วย เขื่อนเฉียนเว่ยหรือ ฟู่เหวินหยุนรู้สึกชื่อนี้คุ้นหูมาก มานเป่าพยักหน้า คราวนี้เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะจินตี้ในอี้โจว เซียนซึงกล่าวว่าจินตี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเขื่อนเฉียนเว่ย ไม่น่าแปลกใจเลยที่นางได้ยินชื่อนี้เมื่อพ่อของนางกำลังปรึกษาเรื่องงานกับเหล่าเจ้าหน้าที่นั่นเอง ฟู่เหวินหยุนกล่าวว่า ตอนนี้ข้าเรียนท่วงทำนองซือจริงจบแล้ว ข้าอยากเรียนปรัชญาต้าเสที่เจ้าพูดถึงเช่นกัน แต่แม่ของข้าบอกว่านั่นเป็นหนังสือที่น้องชายของข้าสมควรจะเรียนมากกว่า และให้ข้าสนใจทักษะพิณที่อาจารย์สอนให้มาก มานเป่าฟังแล้วก็ร้องว้าวขึ้นมาทันที โอ้โห เจ้าเล่นพิณได้หรือยัง ฟู่เหวินหยุนพยักหน้า สีหน้าค่อนข้างขมขื่นใจ ตอนนี้ต้องฝึกทุกวัน ฝึก2ชั่วยามเต็มๆในแต่ละวัน มีเวลาเรียนหนังสือน้อยลง เรียนได้แค่ช่วงเช้าและช่วงเย็นเท่านั้น มานเป่าได้แต่แสดงความเห็นอกเห็นใจฟู่เหวินหยุน และได้แต่แสดงความอิจฉาของนางออกมาด้วยเช่นกัน เพราะฟู่เหวินหยุนเล่นพิณได้ แต่ตนเองเล่นพิณไม่ได้ และมานเป่าก็คิดเสมอว่าคนที่สามารถเล่นพิณได้นั้นเก่งมาก ทั้งสองคนยังคุยกันเรื่องผู้ลี้ภัยที่อยู่ข้างนอกนั่นอีกสักครู่หนึ่ง แล้วมานเป่าก็มอบกระเช้าดอกไม้ทั้ง6กระเช้าที่นางทำไว้ให้กับฟู่เหวินหยุน เจ้านำไปวางไว้ในห้องหนังสือได้ หรือจะนำไปแขวนไว้ริมหน้าต่างก็ได้ ถ้ามีของสวยๆอย่างดอกไม้มาเปลี่ยนใส่ลงเมื่อมันเหี่ยวเฉา ข้าคิดว่ากระเช้าดอกไม้นี้จะสวยมาก ฟู่เหวินหยุนก็คิดว่ามันดูดีมาก ดังนั้นนางจึงยอมรับกระเช้าดอกไม้จากหม่านเป่า หม่านเป่ารู้สึกว่าเวลาใกล้จะหมดลงแล้ว นางจึงถามว่า เจ้ายังต้องการจะซื้อลูกกวาดอยู่หรือเปล่า
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ